สบายดีก่อน ปิ่นมาดีๆลูก สบายดี โดย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ยาม จักสิว่าสวยหรือเช้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้มันก็มืดครึ้มๆอยู่ แต่ว่ามันสวยเลยแหละ นี่ใช่แม่ มันอยู่ฝั่งเบื้องนะบ่ ผู้คันบ่เบียนหัวบุ่งผู้ลอย ถ้าแม่สิพาลงมาส้อนลูกปลาค่อ ไปย่างลูก ย่างปันเต่าอีลอยวะ พามักหญ้าอีกเลย เออ หมดกะย่างลูก ย่างนะเอ้ยลอยผู้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ไปบ่ได้ ตัวนี้มันกว้างแฮง สาม สิลงมา สิมาส้อนลูกปลาค่อพี่น้อง แต่ว่าลูกปลาค่อนะ จักมันไปทางใด เดี๋ยวนี้ต้องได้เลาะหา ปวกกินของบ่าวสินนี่กะ มันบ่มีน้ำแล้วปวกก็กิน ว้าย ว้าว ว้าวอยู่
ติดมาไก่ลง ไปเบิ่งฝั่งนะ ใช่แหละ อัน
ย่าง ลอยย่าง
ไป บ่ไป ไปใช้
เออ มาย่าง อีผู้ย่างนะ อีแม่ใหญ่ผู้ลูก ฮะ อุ้ม ผู้ย่างนะแม่ใหญ่ผู้ลูก อีแม่ถ่ายคลิปอยู่สิอุ้มนะใด อีแม่ถ่ายคลิปอยู่บักหลา ว่าสิให้แม่อุ้ม แม่ก็บ่ได้ถ่าย ว้าว เออ ผู้ย่างนะเอ้ยลอยผู้ ว้าว เอ้ยลอยอุ้มแน่เอ้ยลอย เอ้ยลอยอุ้มนะ เอ้ยลอย เอิ้นเอ้ยลอยไว้ ลอย อ่ะ หิบย่างย่าง เออ อุ้มลอย มันหนาม อุ้มน้องแน่ หนาม <laughs>
สบายดีป้าลุง ย่อไปจุดสิ
ย่อจนสิบ่ขึ้นเอื้อยวะ <laughs> หนักกว่าฮอดกระสอบข้าวบ่ลอย มาเลาะลูกฮะ มาเลาะหาลูกปลาพี่น้องเอ้ย ใช้เวลาอยู่ชั่วโมงหนึ่งยังบ่เห็น สิได้สอนอยู่บ่คะแนวนี่ เฮาอยากมาลงหนองใหญ่แล้วแม่เอ้ย บรรยากาศพี่น้อง เหมือนฝนจะตก แต่ไม่ตก
ผู้ไกลไปเบิ่ง ไปเบิ่งเห็ด ไปเบิ่งเห็ด
ตะบากว่า มาหำอย่าเสียงดังลูก ลอย มึงเก็บเห็ดเผาะนี่ใส่ลอย
แถวๆ นี่แหละ ก็ลุ่มลงไปนั่น
พูนแม่เอ้ย แม่ พูน หาว่าผู้
ไป ไป ไปเรียกไปหาพู้น พู้นอยู่พู้นอีหลี กูว่าเอาแล้วมันลงเนาะ
แค่ แค่
พูน
แค่สิกัด แค่สิกัด
ไป ไป
ไปหาเห็ดปะ ไปหาเห็ด มีน้ำ มีน้ำหลายเด้อ มีปลาด้วย
ฮะ พูน ผู้อยู่คอนผู้ หยุบๆ อยู่ แล่น <laughs> คนกำลังปากกำลังเว้าว่าแสมันเงียบ มันก็เงียบบ่เป็นแล้วเนาะ <laughs> นั่นนะ หยุบๆอยู่นะ
เฮ้ยมันอันนั้นเลยเฮ้ย มันแปลนเลยเฮ้ยจัดการเลยแม่ มันออกแต่ค้อนเลยฮะ
แตก มันแตก
เฮ้ย คือหมูใหญ่แต่เฮ้ย
แม่มันอยู่นี่เห็นบ่มันไปเบิดเลยนะ
ว่าดิเฮ้ย
พาเขาห้องหึนๆ
โอ้ พี่น้องเห็นบ่มาลูกพ่อ
ไปลักอยู่ลักกินก็บ่ได้
เหลวมายังหลีน
บ่ดำดำบ่แม่นหมูที่เราเห็นบ่
อันนี้นะมันออกไปทางนั้นเลยให้มันออกมาทางนี้ก่อน อันนี้นะ
มันออกมาดินเลย
อย่าปาก คืออยากหูอยากเห็นแห้งเนาะ
คันว่าเพิ่นว่าไปลักอยู่ลักกินบ่ได้ดอก
อันใดลูก มึงหยาให้เอ้ยร้อยเก็บหายไป อยากลงสอนไหมเอ้าคนละขางไหม
เฮ้ยมันเข้าโหมาเลย
ถึกดา
เฮ้ยมันกระดกกระโดดแท้บ่
เฮ้ยก็มันถือเบิดนะบ่ได้เว้านี่ได้
ป๊าดพี่อุ้ยโตกุ้งจอง
กุ้งก็มีแม่
อุ้ยกุ้งเท่าไรโตเฮ้ย
จุ่งกระปอยเฮ้ยจุ่งกระปอย
วาย อีปล่อยได้บาน
บาทเดียวพี่น้องเกินคาด
เกินคาดหมายบ่นึกบ่ฟันพี่เฮ้ยจ้องจ้องพี่พี่พี่ เฮ้ยจิกลงเฮ้ย
บาทเดียวไหม
บาทเดียวคุ้มเอามาแกง มันใหญ่เลย
เออนะมีแต่ปล่อยก็ปล่อยเฮ้ยเอามือมาได้ก็ปล่อยเอามือมาได้ก็ปล่อย
ปล่อยเพี้ยนยั่งเนี่ยเพี้ยนลอยเล่น ปลาใหญ่กินเบิด
กินมันแน่เห็นว่าก็ได้
โอ้ยแกงวันที่สิกินนี่มันขม
โอ้ยกูสิกินดอก มึงบอกกินก็ได้
แกให้แน่ร้อยเอ้ย แกละจอให้
แกแล้วมันแล้ว
พี่น้อง
แน่
ก็กินตอนไหนก็กินไปแหละ
เอ้ยจะแม่นสะอาด
กิน
ความว่าวนั้นว่าวมาสุดทางว่าวอลิอลอ
คนกำลังเว้าเห็นเนาะ
คือว่าเอาหลาย
จะแม่นบักไก่ เอามาเก็บมาเก็บ
แสดอารมณ์ไหม
เสร็จ
<laughs> เก็บออกแล้วก็เสร็จเอาไหม
เสร็จ เสร็จเอาเฮ้ย
มาเด้อแม่น้องดามเอ้ย
มาเสร็จ
โอ้เฮ้ยมันสิยั่งอยู่เนาะเนาะ
ยังหมูใหญ่กว่านี้อีก
โคตรอันนั้นเลยพี่น้องเฮ้ยลีล้อม่วนขนาดพี่น้อง
บไดลงสอนยังม่วน
บนยงสอนยังม่วนพี่น้องเอ้ย
กระลุงโฉนจะสิซ้ำได้
เนี่ยนี่ตัวใหญ่มันก็แม่
อุ้ย
เออโอ้ยมันชองหมู
เอื่อยมันเฮ้ย
อายมัน
โอ้มันชองหมู
มันเกิดก่อน
ก็มันมีตัวใหญ่นะ
นี่ สองหมู่มันสิไปนำกันเด้อเฮ้ย เฮาเห็นมือนั่นนะคือว่าหนูนี่เนาะในตัวเนาะน้องดำเนาะ
โอ้ย หมูเช่าหมูเช่านี่หมูใหญ่กว่านี้อีก
มีแต่แนวนี้แล้วกุ้งสอนเมื่อวานนี่
มืออีต่วนมากนะ
เป็นแต่สั่งแท้
ใหญ่กว่านี้อีกหมูเช่านี่มาเห็นน่ะ
เสร็จ เก็บก้อนจังเสร็จนะ อืม ปอดบ่เคยหูเคยเห็น
มันสิตาย
พี่น้องจ้า
เก็บออกแหน่ใบใหม่นะแม่
ปลาขอสิลายปีนี้เนาะเฮ้ยเนาะ
ไก
แม่จะสอนไปเฮียงแม่ให้มันลงหลีเฮาเอาลงปล่อยปะ
โอ้ปานเห็นเห็ดปวกเลยเนาะ อันมันกำลังพ่นบ่เก็บกะยา แต่นี่ก็ยัง
มันแหละจังมาเอา
มัน
อันนี้ก็ยังพอเฒ่าเปจอบอยู่
บ่แล้วบ่แล้วมันกายได้อันนี้นะ
มันบ่ได้อยู่ดอกเนาะเฮ้ย
เออมันกาย
แม่ให้มันลงหลีเฮา
บ่ได้อยู่ไกล
มันกายขึ้น
เป็นพันๆโตพี่น้อง
อุ้ยร้อยเหียชง อย่าสะลาวก็ให้ปุสะลาวก็ได้
มันเป็นแต่สั่ง
มันสิตายละป้าหมอน่ะกินลูกเดียวบ่ได้สอกับพระกับเณร บ่
บ่ได้โศกกับพระชงองค์พระเจ้า
อ๋อกินอย่างเดียวโห
มันต้องการ
ไปเบิ่งอีกดูค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งดูเลย มันขึ้นอีกบ่จ๊ะ
ขายแล้วบาด
ได้ถ้วยบักใหญ่ ขนาดมันบกกว่านี้สิได้อยู่กุ้ง <laughs> ยังกระดูดติลูก
ดูยังหมูบักใหญ่ดำ ดำ
ฮะ มันยังขึ้นอยู่
อยู่หมองเก่าหรืออยู่ไส
หมูบักใหญ่หนึ่ง
มันได้สิออกมา
ถ้าก็เลิกมันออกมาก็สิออก โอ้ยหมูตัวนั้นแล้วดำ
โอ้ยบ่ได้ครึ่งหนึ่งของกูเห็นมื้อเช้านี่ซ้ำอันนี้นะ
โอ้ยแม่มาหาความซะ ปาดลอย <laughs>